โอเค สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับ fordev ยี่สิบสอง นะครับ ก่อนอื่นขอฝากแฟนเพจไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ขอฝากเว็บไซต์ไว้ด้วยนะครับ สาระดีๆ เนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม การทำเว็บไซต์ของเล่นต่างๆนะครับ ก็จะนำมาลงให้นะครับผม แล้วก็ฝาก Channel ไว้ด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ของคอร์สเรียน ตัวนี้อ่ะ คอร์สสอนทำระบบ POS นะครับผม คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่หนึ่งนะครับผมก็จะมาพูดคุยกันเฉยๆ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดของโค้ดเนาะ ก็มาบอกว่าภาษาที่ใช้ เครื่องมือที่ใช้พัฒนา และวิธีการติดตั้งเครื่องมือต่างๆนะครับผม อืม ก็ส่วนของตัว ตัวภาษาที่ใช้เนาะ เรามาเริ่มก่อน ก็จะมีหลักๆ เอช ที เอ็ม แอล พี เอช พี แล้วก็ JavaScript นะครับผมจะใช้ สาม ตัว เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยมันก็ก้ำกึ่งอะ่ะ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ภาษาละ ถ้าผมเอามันมารวม เพราะว่าผมสอนในลักษณะของตั้งแต่ beginner เนาะ ผมก็เอาตัว เอช ที เอ็ม แอล เป็นมาเป็นภาษาด้วยเลยละกันเนาะ ถ้าผิดถูกก็ขออภัยนะครับผม แต่ พี เอช พี เนี่ยใช่แน่นอนนะครับผม แล้วก็ JavaScript เนี่ยใช่แน่นอนนะครับผม หลักๆก็จะมีอยู่ สาม ตัว เอช ที เอ็ม แอล มันจะอธิบายง่ายๆ สั้นๆ มันก็คือใช้ในการแสดงผลบนหน้าเว็บอะครับผม ส่วน พี เอช พี มันจะเป็นภาษาสคริปต์ที่มีอัลกอริทึมอะไรต่างๆที่ที่เขียนลงไปนะครับผม แล้วก็ JavaScript เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม หลักก็จะมี สาม ตัวเนาะ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้นะครับผม หนึ่งเลยก็คือต้องมีแหละโน้ตบุ๊กหรือไม่ก็ Mac เนาะ ในส่วนตัวผมผมก็ขออนุญาตใช้ Mac เพราะว่ามันชินมือแล้วนะครับผมก็จะมีสลับไปเป็นโน้ตบุ๊กบ้างนะครับ ใครจะใช้คอมพิวเตอร์ พี ซี ก็ได้นะ ผมไม่ได้ลง พี ซี ไว้ ก็คือคอมพิวเตอร์แหละ แล้วก็อันที่สอง Xampp นะครับ X A M P P Xampp Xampp คืออะไร Xampp คือโปรแกรมจำลองเซิร์ฟเวอร์ให้บนคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์ที่พร้อมจะรันเว็บไซต์ หรือรันระบบต่างๆที่รันผ่านเว็บไซต์นะครับผม ตัวที่สามคือ Sublime Text สาม Sublime Text สาม คืออะไร Sublime Text สาม ก็คือเป็นโปรแกรม Text Editor ที่ใช้เขียนโค้ดนะครับ ความจริงมันมีหลายตัวแหละ มีอ่า Sublime Text มีอ่า Notepad Plus มี วี เอส Code เนาะ แต่ผมผมขอเลือกตัวนี้ ถ้าใครถนัดตัวอื่นเนี่ยก็ใช้ตัวอื่นได้ แต่ผมถนัดตัวนี้ มันเล็กแล้วมันก็ ค่อนข้างไวเนาะสำหรับผม โอเค ต่อมา ส่วนที่ส่วนนี้ก็คือ framework ที่ใช้นะครับผม framework มันคือเหมือนเป็นตัวที่เราจะเอามาช่วยในส่วนอันนี้ผมเรียกว่า Front End แล้วกันเนาะ Framework Framework Front End นะครับผม ก็คือ Admin แอล ที อี สาม มันก็จะเป็นเป็นธีมของ Admin แอล ที อี Highcharts Highcharts ก็เป็น framework ตัวหนึ่งที่ที่ใช้ในการเรียกแสดง dashboard แบบกราฟนะครับผม Admin แอล ที อี ก็จะมีองค์ประกอบหลักๆก็คือ Bootstrap นะครับที่เข้ามาใช้ใน Admin แอล ที อี เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าหน้าตาของ Admin แอล ที อี เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม โอเคก็ Admin แอล ที อี สาม เนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่คือ Admin แอล ที อี ที่เราจะใช้ เดี๋ยวผมจะสอนนะ ตั้งแต่ดาวน์โหลดแล้วก็ตัดไฟล์เลย หัวกลางท้ายนะครับผม
Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep.
วันนี้เน็ตเป็นอะไร
Gonna bring the change. Journeys we are meant to
อีกตัวหนึ่งผมพิมพ์เลย Highcharts นะครับผมเพื่อที่จะให้ดู
calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
อ่ะมาแล้วครับ Admin แอล ที อี สาม นะครับ ปกติอ่าตัวระบบเราต้องมานั่งเขียน ซี เอส เอส เองเนาะ ถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยก่อน อยากได้เมนูแบบไหน อยากได้อะไรแบบไหน แต่ตัว Admin แอล ที อี สาม เนี่ยก็คือเป็น framework ที่ทำให้หน้าตาของระบบหลังบ้านของเราเนี่ยดูดีมากขึ้นนะครับ สังเกตได้ว่าตรงส่วนด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็น sidebar นะครับผม เป็น sidebar ที่เป็นเมนูออกมา สามารถหุบย่อขยายได้อะไรประมาณนี้นะครับผม เมื่อทำเสร็จแล้วตัวระบบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือระบบตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมานั่งทำตัวนี้กันแหละในคอร์สนี้นะครับ นี่ก็คือจะใช้ส่วนประกอบของ Admin แอล ที อี สาม เป็น Framework Front End นะครับผมของระบบนี้ แล้วส่วนต่อมา Highcharts ที่ผมบอกว่า Highcharts ใช้ทำอะไร Highcharts ใช้ทำกราฟนะครับผม ใช้ทำกราฟ กราฟจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมีสอนด้วยนะครับผม เห็นไหมครับ
Come and fly away with me.
ส่วนพวกนี้คือใช้ Highcharts ทำนะครับผม มีหลายตัวเลยนะครับผม ผมเลือกเป็นแบบแท่งเนาะ โอเค เน็ตค่อนข้างช้านะครับ นิดหน่อยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร อ่ะ ต่อมานะครับผม เมื่อเรารู้ framework ที่ใช้ภาษาเนี่ย ผมก็อธิบายไปคร่าวๆ เดี๋ยวเรามาเขียนกันเราจะพอเข้าใจ อธิบายนิดนึง พี เอช พี ก็ต้องมีพื้นฐานมาก่อน นิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ส่วนของ อ่า Admin แอล ที อี เนี่ย ให้ไปเอาพื้นฐานจากคอร์สของ Bootstrap สี่ นะครับ ตัวพวกนั้นจะใช้คลาสเดียวกันเลย div class row div container div class col md เอ็กซ์ แอล พวกนี้ผมสอนไปหมดแล้วนะครับผม ตัวเนี้ย อ่า ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ พี เอช พี เนาะ ให้มาดูตัวนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็มาดูตัวนี้บ้างนะครับผม เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดคอร์สที่กำลังจะสอนปัจจุบันนะครับผม เพราะว่าบางทีผมอาจจะไปเร็ว ส่วน Admin แอล ที อี เนี่ย ให้มาหาความรู้พื้นฐานในส่วนของ Bootstrap ห้า ก่อนนะครับผม คลาสมันใช้คลาสเหมือนกันเนาะ มันใช้คลาสเดียวกันนะครับ โอเค เรามาถึงตัวนี้นะครับผม ไอ้ข้อสองกับข้อสามเนี่ย Xampp กับ Sublime Text สาม เนาะ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ของคลิปนี้ไว้ให้เนาะ มันอยู่ใน Bootstrap ห้า อี พี สอง ที่ติดตั้ง Xampp และ Sublime Text สาม เพื่อใช้พัฒนาพร้อม Package Control เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ตัวนี้มาแปะให้ท้ายคลิปนะครับ ไม่ขออธิบาย เพราะมันมีคลิปอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีคู่มือของการติดตั้ง Xampp ให้ ส่วน Sublime Text เนี่ย เป็นอธิบายแล้วก็ติดตั้ง Package Control ด้วยนะครับผม อ่ะ เข้ามาดู ให้เพื่อนๆมาดูคลิปนี้นะครับ
Introducing Grammarly, a digital writing assistant that you can install easily on your browser extension, phone or iPad.
โฆษณาแป๊บนึงนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนครับ
โอเค มันจะเป็นคลิปนี้เนาะ
แล้วที่
เนี่ยครับ มีติดตั้ง Sublime Text
ไม่ใช่ beginner เนี่ย อาจจะใช้
ติดตั้ง Xampp นะครับผม
นี้เลยนะครับผม
เดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิปนี้ไว้ให้นะครับผม แล้วก็มีคู่มือให้โหลดด้วยเนาะ จะได้ง่ายๆ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ใน ในส่วนของภาษาที่ใช้ เครื่องมือที่ใช้พัฒนาเนาะ แล้วก็การติดตั้งเครื่องมือต่างๆ ในโน้ตบุ๊กมี อ่า ในคอมพิวเตอร์มี Xampp มี Sublime Text สาม จบละ เขียนโปรแกรมได้แล้วนะครับ พัฒนาระบบได้นะครับผม โอเค ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามต่อใน อี พี ถัดไปนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.